ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงและเหล่าหญิงสาวให้ความสนใจไปยังบางสิ่งอย่างที่กระโจนขึ้นมาเหนือผืนน้ำ ตรงนั้นยังมีอีก หลงเสวียอีอุทานพร้อมชี้มือไปยังทิศทางอื่นๆและแล้วพวกเขาก็สังเกตได้ว่าสิ่งที่กระโจนขึ้นมาจากผิวน้ำมีลักษณะคล้ายมนุษย์รูปร่างเพรียวเบียวและมีเส้นผมสีอ่อนขณะที่ผิวหนังมีเกล็ดสะท้อนประกายแสงสีทองจางๆมีพวกมันโผล่ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆเฉินเซี่ยงกล่าว มนุษย์เกล็ดสีทองกระโจนขึ้นจากผืนน้ำแล้วจึงเดินขึ้นชายฝั่งยามนี้เฉินเซี่ยงและเหล่าหญิงสาวสังเกตได้ชัดเจนว่ามนุษย์เกล็ดสีทองมีอวัยวะบางส่วนคล้ายคลึงกับปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆสมควรเป็นสรรพสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์เงือก มนุษย์เงือกเหล่านี้ปรากฏตัวและเดินขึ้นชายฝั่งตามๆกันเฉินเซี่ยงกะเกณฑ์ด้วยสายตาก็คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า100ตน ไม่กี่อึดใจต่อมากระจกเทพ6วิถีก็ได้ทะยานขึ้นสู่ชายฝั่งและตัดตรงเข้าสู่ผืนป่าโดยที่ติดตามเหล่ามนุษย์เงือกไปอย่างเงียบๆกลุ่มมนุษย์เงือกได้เดินเรียงแถวดูค่อนข้างเป็นระเบียบเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็คาดเดาว่าพวกมันอาจถูกบางสิ่งอย่างส่งสัญญาณเรียก ฮ่าฮ่าพวกเจ้าคือต้นกล้าที่มีศักยภาพแห่งตระกูลมัจฉาสถานภพของพวกเราฮ่าฮ่าพวกเจ้าถือกำเนิดมาพร้อมหลักฐานพลังสถานพิภพระดับสูงสุดถือว่าไม่เลวเลยจริงๆชายชราปรากฏตัวอย่างกระทันหันใกล้กับริมฝีปากมีหนวดแข็งสองเส้นอันเป็นลักษณะของหนวดปลา ทันทีที่ได้ยินถ้อยคำของชายชราเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆก็รับรู้แล้วว่าสิ่งใดเป็นสิ่งใด ไม่นึกเลยว่าสรรพสิ่งที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำฝั่งนี้จะเป็นเผ่าพันธุ์อื่นอันมีร่างกายคล้ายมนุษย์ฉินชวงกล่าวที่นี่สมควรมีตระกูลหรือเผ่าพันธุ์อื่นๆนอกเหนือจากตระกูลมัจฉาวิญญาณสถานพิภพ สรรพสิ่งอันมีลักษณะนี้สมควรเรียกว่าเผ่าพันธุ์อสุรกายวิญญาณ เสี่ยวชวงเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับอสุรกายวิญญาณบ้างหรือไม่ ไม่ หลงเสวียอีกล่าวนางเรียกฉินชวงว่าเสี่ยวชวงตามที่เฉินเซี่ยงเรียกซึ่งฉินชวงไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใด ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนและไม่รู้ด้วยว่าที่นี่มีกลุ่มชนเผ่าและกลุ่มตระกูลมากน้อยเพียงใดแต่เท่าที่สังเกต ก็คาดว่าล้วนเป็นสรรพสิ่งที่ไม่อ่อนแอโดยถือกำเนิดมาพร้อมกับหลักฐานพลังสถานพิภพระดับสูงสุด ฉินชวงขมวดคิ้ว ทุกคนในที่นี้ล้วนรู้ดีว่าการบ่มเพาะพลังทะลวงสู่ขอบเขตสถานพิภพระดับสูงสุดเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญและต้องใช้เวลายาวนานเพียงใด ใช่เผ่าพันธุ์ใดสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตทภพเซียนได้อย่างรวดเร็วเผ่าพันธุ์นั้นล้วนถือเป็นสรรพสิ่งที่ทรงพลัง เป่ยยู่ยู่พยักหน้า เผ่าพันธุ์อสุรกายวิญญาณสมควรเป็นสรรพสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในฟากฝั่งนี้ แต่อีกฟากฝั่งเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์และอสูรที่ทรงพลังสู้เหมยเหยากล่าวอย่างไรก็ตามมนุษย์เงือกเหล่านี้ถือกำเนิดมาด้วยหลักฐานพลังสถานพิภพระดับสูงสุดย่อมสะท้อนให้เห็นความแข็งแกร่งโดยรวมของขุมกำลังหรือกลุ่มเผ่าพันธุ์ว่าทรงพลังมากเพียงใด เฉินเซี่ยงกล่าวว่าพวกมันเป็นสรรพสิ่งที่ถือกำเนิดจากแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพแต่แล้วเหตุใดถึงทำให้อสุรกายในฟากฝั่งนี้ถือกำเนิดมาด้วยหลักฐานพลังระดับสูง มนุษย์เงือกนับร้อยเดินหายไปในผืนป่าขณะที่เฉินเซี่ยงไม่ได้คิดจะติดตามต่อไปเนื่องจากเขาไม่รู้ว่าอสุรกายมีทัศนคติต่อมนุษย์เป็นเช่นไรหากเป็นศัตรูต่อกันการติดตามย่อมก่อให้เกิดปัญหามากกว่าประโยชน์ พวกเราไปตรวจสอบสถานที่อื่นๆจะดีกว่าบางทีพวกเราอาจได้พบเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เป็นได้ฉินชวงกล่าวจะว่าไปแล้วตระกูลเทพทีวิญญาณและตระกูลดาบสถานภพก็เป็นสรรพสิ่งที่ถือกำเนิดจากแม่น้ำวิญญาณเช่นนอกันอาจกล่าวได้ว่าพวกมันเป็นอสุรกายวิญญาณเช่นกันเพียงแต่ลักษณะภายนอกไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์และด้วยเหตุนี้จึงถือว่าพวกมันเป็นมนุษย์นั่นเอง ตระกูลดาบสถานภพมีลักษณะเฉพาะตัวเป็นกระดูกที่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นดาบเทพได้หลายคนล้วนทราบดีถึงข้อได้เปรียบนี้ เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีทยานไปเรื่อยๆเขาต้องการออกจากผืนป่าริมฝั่งน้ำโดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามเขาใช้เวลาเดินทางกว่าครึ่งวันแต่ยังไม่ผ่านพ้นเขตผืนป่าเสียอย่างนั้น กล่าวได้ว่าผืนป่าแห่งนี้เป็นเขตแดนอันกว้างใหญ่ดุจสรวงสวรรค์ก็มีปานภายในผืนป่ามีความหลากหลายทางชีวภาพไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์นานาชนิดและสรรพสิ่งแปลกตาอื่นๆดูเหมือนข้าจำเป็นต้องทำความรู้จักกับใครบางคนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับที่นี่เสียแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวกับเหล่าหญิงสาว เป็นความคิดที่ดีแต่เจ้าต้องระวังให้มากสู้เหมยเหยากล่าวขึ้นขณะที่สาวงามคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วย เช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงได้ส่งตัวทุกๆคนกลับเข้าสู่พระราชวังหยกทันที เมื่อเฉินเซี่ยงออกมาจากกระจกเทพหกวิถีก็ถือได้ว่าเขามาถึงเขตแดนแห่งแม่น้ำฝั่งตรงข้ามอย่างเป็นทางการแล้วจริงๆทันทีที่เฉินเซี่ยงสูดหายใจเขาก็พบว่าอากาศของที่นี่มีพลังงานชนิดพิเศษปะปนอยู่สมควรเป็นปราณพลังวิญญาณสถานพิภพที่ค้นพบได้จากดวงแสงวิญญาณสถานพิภพ เฉินเซี่ยงออกเดินอย่างสุ่มเดาและเมื่อพบเห็นดอกไม้ที่งดงามดูแปลกตาเขาก็เด็ดดึงก่อนจะส่งให้เหล่าหญิงงามได้เชยชมและทำการเพาะปลูก ผ่านไปไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่างก่อนจะระบุได้ว่าเป็นเสียงของสัตว์สี่เท้าขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ หรือจะเป็นม้าที่กำลังผ่านมาทางนี้ เฉินเซี่ยงกระโดดขึ้นต้นไม้ใหญ่และปีนขึ้นไปบนยอดสูง ไม่กี่อึดใจต่อมาเงาร่างของม้าก็ได้วิ่งมาหยุดในบริเวณที่เขาเคยเดินผ่าน แท้จริงแล้วสิ่งนั้นไม่ใช่ม้าหากแต่เป็นสรรพสิ่งที่มีส่วนล่างเป็นม้าและส่วนบนเป็นมนุษย์แน่ล่ะว่ามันคือคนครึ่งม้า เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าคนครึ่งม้ามีใบหน้าอ่อนเยาว์สวมใส่ชุดเกราะที่ลำตัวและท่อนแขนขณะที่ช่วงหลังสวมใส่บางอย่างซึ่งเฉินเซี่ยงไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เผ่าพันธุ์คนครึ่งม้าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงพึมพำในใจมันสมควรได้ยินเสียงของเราจึงเข้ามาตรวจสอบ เฉินเซี่ยงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบหลักฐานพลังของคนครึ่งม้าก่อนจะพบว่ามันมีหลักฐานพลังสูงกว่าเขาโดยเป็นถึงขอบเขตท้าภพเซียนระดับกลาง หากไม่ใช่ขอบเขตท้าภพเซียนระดับสูงก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ข้าสมควรเอาชนะมันได้ไม่ยากเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในใจยามนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำบางอย่าง เฉินเซี่ยงกระแอมเสียงจากบนยอดไม้ ทันทีที่เสียงกระแอมดังขึ้นคนครึ่งม้าได้เหนี่ยวนำคันศรอย่างฉับพลันซึ่งลูกศรของมันพุ่งตรงมายังเฉินเซี่ยงด้วยความเร็วสูง บรรลัยแล้ว เฉินเซี่ยงฉากหลบอย่างลุ้นระทึกเขาไม่นึกเลยว่ามันจะตอบสนองได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ คนครึ่งม้ามีความแข็งแกร่งและความว่องไวสูง เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงฉากหลบลูกศรดอกแรกไปได้มันก็ระดมยิงลูกศรออกมาอย่างต่อเนื่อง เฉินเซี่ยงถูกกดดันหนักจึงจำเป็นต้องนำกระจกเทพ6วิธีออกมาป้องกันตัว เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ทั้งที่เพิ่งพบกันแต่เจ้าเปิดฉากโจมตีข้าเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงตะโกนอย่างขุ่นเคืองพร้อมกับปลดปล่อยสามวานรพิษเทพบัดนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะปราบพยศคนครึ่งม้าตนนี้ ได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงคนครึ่งม้าก็รู้สึกไม่ดีนักเพราะตระหนักได้ว่าการล่าเหยื่อในครั้งนี้จะไม่ใช่เรื่องง่าย ใช้พิษบุปผาม่วงเร้นลับ เฉินเซี่ยงออกคำสั่งไปยังวานรพิษเทพทั้งสาม สองวานรพิษเทพเปิดฉากเบื้องหน้าเป็นการดึงดูดความสนใจคนครึ่งม้าเปิดโอกาสให้วานรพิษเทพอีกหนึ่งตัวเขาจู่โจมจากด้านหลัง เมื่อสบโอกาสวานรพิษเทพได้กระโจนเข้าไปข่วนบั้นท้ายของคนครึ่งม้าก่อนจะฉีดสารพิษบุปผาม่วงเร้นลับผ่านคมเล็บ หลังจากนั้นไม่นานร่างอันกำยำของคนครึ่งม้าก็เริ่มอ่อนแรงลงเฉินเซี่ยงที่ระบุผลได้จึงเหนี่ยวนำวานรพิษเทพทั้งสามกลับคืน ไอ้บัดซบชั้นต่ำคนครึ่งม้าสาปแช่งด้วยน้ำเสียงอิดโรยเมื่อรู้ว่าตนเองถูกพิษมันก็รู้สึกตื่นตระหนกและหวาดกลัว นี่คือสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับเดิมทีข้าตั้งใจจะพูดคุยกับเจ้าอย่างเป็นมิตรแต่ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเปิดฉากโจมตีข้าโดยไม่พูดจากันสักคำเฉินเซี่ยงกระโดดลงมาหยุดยืนเบื้องหน้าคนครึ่งม้า เมื่อได้เห็นเฉินเซี่ยงมันก็แสดงสีหน้าตกตะลึง เจ้าไม่ใช่อสุรกายวิญญาณ เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ คนครึ่งม้าตกตะลึงราวกับเห็นผียังไงอย่างนั้นระ หรือว่าเจ้าเป็นมนุษย์ ก็เออสิ เจ้าอยากตายมากนักใช่ไหม ประเดี๋ยวข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้ เฉินเซี่ยงสยะยิ้มอำมหิตคนครึ่งม้าบัดซบในเมื่อเจ้าจู่โจมข้าก่อนนั่นหมายความว่าเจ้าต้องการเป็นศัตรูกับข้า ว่าแล้วเขาก็นำดาบเทพเก้าชั้นฟ้าจ่อไปที่ลำคอของคนครึ่งม้าในยามนี้มันถูกพิษบุปผาม่วงเร้นลับมอมเมาจนต้องล้มลงนอนกับพื้น ข้ายังไม่อยากตายได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถิดจู่ๆคนครึ่งม้าก็กล่าววิงวอนด้วยความหวาดกลัวเสียอย่างนั้นท่าทีก้าวร้าวเมื่อครู่ก่อนหายไปเป็นคนละคนก็ว่าได้ เห็นสีหน้ากลัวตายของคนครึ่งม้าเฉินเซี่ยงก็แทบพูดอะไรไม่ออกเพราะเมื่อครู่มันเปิดฉากโจมตีอย่างดุดันก้าวร้าวทว่ายามนี้มันกลับแสดงท่าทีออกมาอย่างน่าเวทนา ทำไมข้าต้องไว้ชีวิตเจ้าด้วย ต้องบอกเลยว่าการโจมตีของเจ้าเมื่อครู่ทำให้ข้าไม่พอใจอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดัน คนครึ่งม้าถูกสารพิษบุปผาม่วงเร้นลับมอมเมาอย่างหนักหน่วงและเมื่อพบว่าตนเองไม่สามารถไหลเวียนอำนาจพลังเพื่อต่อต้านพลังพิษมันก็ตระหนักได้ว่าสารพิษที่เล่นงานมันอยู่ไม่ใช่สารพิษทั่วๆไป พี่ชายข้าผิดไปแล้ว ข้าออกมาล่าเหยื่อจึงเปิดฉากโจมตีท่านด้วยความเข้าใจผิดค่ะ ข้าไม่ทันสังเกตเพราะรูปร่างท่านดูคล้ายกับวานระ คนครึ่งม้ากล่าววิงวอนขอความเมตตาหากข้ารู้ว่าท่านเป็นมนุษย์ข้าจะไม่เปิดฉากโจมตีท่านอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงแค่นเสียงเยือกเย็น หืม เจ้าพูดว่าข้าเหมือนลิงอย่างนั้นหรือ ลิงที่ไหนจะหล่อเหลาและสง่างามเช่นนี้ ดูเหมือนเจ้าไม่ต้องการมีชีวิตอีกต่อไปถึงได้พูดจาเช่นนี้ออกมา คนครึ่งม้าตกใจกับถ้อยคำของเฉินเซี่ยงมันรีบแก้ตัวว่าข้าผิดไปแล้วพี่ชายข้ามันตาบอดขอพี่ชายได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถิดข้ายังเด็กและยังไม่อยากตาย ข้าจะยอมไว้ชีวิตเจ้าก็ได้แต่เจ้ามีสิ่งล้ำค่าอันใดรีบส่งมาให้ข้าเสียไม่เช่นนั้นเจ้าได้เป็นเหยื่อของวานรที่ข้าชุบเลี้ยง ว่าแล้วเขาก็นำวานรพิษเทพออกมาอีกครั้ง ข้าไม่ได้มีสิ่งล้ำค่าติดตัวมาคนครึ่งม้ากล่าวอย่างลนลาน ดีเช่นนั้นแล้วข้าก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไว้ชีวิตเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันพร้อมกดคมดาบแนบลำคอคนครึ่งม้าอย่าห่วงวานรของข้ากำลังหิวโหยรับรองเลยว่ามันจะกัดกินเจ้าชนิดที่ไม่หลงเหลือเศษซาก คนครึ่งม้าร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัวเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้อย่างไหนดีเนื่องจากมันเคยเปิดฉากจู่โจมเขาด้วยท่าทีอาจหาญ พี่ชายข้าผิดไปแล้วฮือฮือขอท่านไว้ชีวิตข้าเถิด คนครึ่งม้าร้องไห้ขอความเมตตาดูเหมือนมันสำนึกในความผิดพลาดของตนแล้ว ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องมีสมบัติวิเศษติดตัวแต่กำลังปกปิดเอาไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวข่มขู่อย่างดุดันเขารู้สึกว่าคนครึ่งม้าค่อนข้างโง่งมจึงเป็นเรื่องง่ายต่อการข่มขู่ ไม่ข้ามอบมันให้ท่านไม่ได้คนครึ่งม้ากล่าวอ้ำอึ้งแต่แล้วมันก็รวบรวมความกล้าก่อนจะกล่าวว่าหากต้องสูญเสียสิ่งนั้นข้าขอตายเสียดีกว่า เฉินเซี่ยงนึกตรองอยู่ครู่ครั้นจึงกล่าวว่าเอาเถอะข้าจะไว้ชีวิตเจ้าและถอนพิษให้ ได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงคนครึ่งม้าก็ดีใจอย่างยิ่งขอบคุณพี่ชายอย่างยิ่งรับรองว่าข้าจะไม่โจมตีท่านอีกนับแต่นี้ท่านคือพี่ใหญ่ของข้า ช้าก่อนอย่าเพิ่งดีใจเกินไปนัก ข้าเพิ่งมาถึงสถานที่แห่งนี้จึงไม่คุ้นเคยกับสถานที่และผู้คนของที่นี่ ฉะนั้นเจ้าจะต้องอธิบายเกี่ยวกับที่นี่ให้ข้ารับรู้ที่สำคัญเจ้าจะต้องพาข้าไปยังสถานที่ที่มีมนุษย์โดยจะต้องให้ข้าขี่หลังเป็นการไถ่โทษเฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ดีนักหากทำเช่นนั้นข้าต้องถูกขับไล่เรื่องนี้ร้ายแรงพอๆกับการตกตายคนครึ่งม้ากล่าวอย่างหนักใจ บ้าจริงโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้ หากจะมากเรื่องขนาดนี้ข้าใช้เจ้าเป็นเหยื่อวานรยังง่ายกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกระตุ้นวานรพิษเทพให้สยายกรงเล็บ เห็นเช่นนั้นคนครึ่งม้าก็แทบร้องไห้อีกครั้งมันคิดว่าตนเองสูงส่งอย่างยิ่งหากกลายเป็นเหยื่อสังเวยวานรก็สมควรเป็นชะตากรรมอันน่าเวทนายิ่งนัก ช้าก่อนพี่ใหญ่ ข้าสามารถมอบสมบัติล้ำค่าให้ท่านได้แต่สมบัตินั้นไม่ใช่ของข้า ดังนั้นท่านจะได้รับการเก็บเกี่ยวหรือไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านคนครึ่งม้ากล่าวอย่างรีบเร่ง เฉินเซี่ยงแค่นเสียงเห็นชัดว่าข้าต้องเก็บเกี่ยวด้วยตนเองแล้วจะเรียกว่ามอบให้ข้าได้อย่างไร ว่าแต่สมบัติที่เจ้าพูดถึงคือสิ่งใด ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับมันหรือไม่ คนครึ่งม้ากล่าวเดิมทีมันเป็นของข้าแม้ตอนนี้มันถูกลิดรอนไปแต่ข้ารู้ดีว่ามันอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงนิ่งงันไปครู่ปรากฏว่าที่นี่มีศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เสียอย่างนั้น มีมากขนาดไหน เฉินเซี่ยงวางเชิงเคร่งขรึมเก็บซ่อนอาการตื่นเต้นข้าเองก็มีศิลาเซียนวิถีรังสรรค์หากมีน้อยเกินไปข้าก็ไม่อยากเสียเวลา มีทั้งหมด2ก้อน คนครึ่งม้ากล่าวแล้วจึงถอนหายใจเดิมทีมันเคยอยู่ในครอบครองของข้าเฮ่ออ เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกว่าคนครึ่งม้าไม่ใช่บุคคลทั่วๆไปเพราะเรื่องเกี่ยวกับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์สมควรเป็นข้อมูลสำคัญและไม่เปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้เป็นวงกว้าง ดีถ้าเช่นนั้นเจ้าพาไปข้าต้องการประเมินว่าตนเองจะสามารถเก็บเกี่ยวมันได้หรือไม่ แน่นอนว่าเจ้าห้ามบอกใครว่าข้าคุมตัวเจ้าอยู่มิฉะนั้นข้าจะทำให้เจ้าต้องพบเจอกับชะตากรรมที่เลวร้ายเสียยิ่งกว่าความตายเฉินเซี่ยงสยะยิ้มอำมหิตเขาข่มขู่เสียจนคนครึ่งม้าขวัญหนีดีฝ่อ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้ส่งมอบเม็ดยาให้คนครึ่งม้าซึ่งมันเป็นเม็ดยาที่จะระงับสารพิษบุปผาม่วงเร้นลับได้ชั่วคราวเท่านั้นหากสรรพคุณสิ้นสุดลงอาการพิษก็จะกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง อย่าคิดว่าเจ้าจะได้รับการถอนพิษอย่างสมบูรณ์ในคราเดียวเจ้าต้องกินมันให้ครบตามกำหนดเวลาสารพิษจึงจะขับถอนไปอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นอย่าคิดไม่ซื่อกับข้าเชียวฮือเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอำมหิต หลังจากคนครึ่งม้ากลืนเม็ดยาลงไปสีหน้ามันก็เริ่มดีขึ้นทันตา พี่ใหญ่เม็ดยาของท่านล้ำเลิศจริงๆ คนครึ่งม้ากล่าวเพื่อเอาใจเฉินเซี่ยงยามนี้มันไม่กล้าดูหมิ่นเฉินเซี่ยงอีกต่อไปเพราะรู้แล้วว่าสารพิษจากวันระพิษเทพหน้าพรั่นพรึงเพียงใด เจ้าชื่ออะไร เฉินเซี่ยงถาม มาเทียนไห่แล้วพี่ใหญ่มีชื่อว่าอะไรหรือ มาเทียนไห่กล่าวถาม เฉินเซี่ยงอย่ามัวโอเอรีบพาข้าไปที่ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ได้แล้วเฉินเซี่ยงกล่าวหากได้รับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์2ก้อนย่อมถือเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขา มาเทียนไห่พยักหน้าจากนั้นมันก็ออกวิ่งด้วยความเร็วสูง รอข้าด้วย เฉินเซี่ยงวิ่งตามหลังพลางส่งเสียงตะโกนเรียกแน่ละว่าคนครึ่งม้ามีความเร็วกว่ามนุษย์เช่นเขา หลังจากได้ยินเสียงตะโกนหมาเทียนไห่ก็ชะลอฝีเท้าลงก่อนที่เฉินเซี่ยงจะวิ่งตามมาด้วยท่าทีกระหืดกระหอบ เจ้าเป็นคนครึ่งม้าย่อมมีความเร็วกว่ามนุษย์สองเท้าเช่นข้าทำไมเจ้าถึงไม่ยอมให้ข้าขึ้นไปขี่หลัง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ได้เด็ดขาด ข้าทำเช่นนั้นไม่ได้หมาเทียนไห่กล่าวด้วยเสียงหนักแน่นเข้าใจได้ว่ามันจะไม่ยอมให้เฉินเซี่ยงขึ้นขี่หลังเป็นอันขาดต่อให้ต้องถูกฆ่าตายก็ตามที เอาเถอะเถอะ เฉินเซี่ยงล้มเลิกความคิดและวิ่งตามหมาเทียนไห่ไปเรื่อยๆระหว่างทางเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของแม่น้ำวิญญาณฝั่งนี้ เขาได้รู้มาว่าเขตแดนแห่งนี้เป็นผืนป่าอันกว้างใหญ่เรียกกันว่าพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์ภายในเขตแดนแห่งนี้มีอสุรกายวิญญาณเผ่าพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีมนุษย์อยู่เช่นกันเพียงแต่มีจำนวนน้อยกว่า เฉินเซี่ยงได้รู้มาว่ามนุษย์ส่วนมากมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าในครั้งอดีตแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพอาจไม่มีอันตรายจึงทำให้มนุษย์ข้ามมาที่นี่เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันหมาเทียนไหกำลังนำพาเฉินเซี่ยงเดินทางไปยังอาณาเขตของตระกูลอสุรกายเหรินหมามันเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าเมืองเทพเหรินหมาซึ่งหมาเทียนไหบอกว่าภายในมีประชากรหลายล้านคน เมืองใดที่มีประชากรนับล้านเมืองแห่งนั้นย่อมถือเป็นเมืองขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายเฉินเซี่ยงรู้สึกว่าสมแล้วที่ขึ้นชื่อว่าเมืองเทพ ไม่นึกเลยว่าอีกฝั่งของแม่น้ำวิญญาณจะเต็มไปด้วยอสุรกายเช่นนี้ ฉินชวงที่อยู่ในพระราชวังหยกค่อนข้างประหลาดใจเนื่องจากจำนวนประชากรในเมืองเทพเหรินมามีมากกว่าจำนวนมนุษย์ทั้งหมดในอีกฟากฝั่งเสียด้วยซ้ำต้องทราบด้วยว่าเมืองที่ก่อตั้งในทะเลสาบมังกรเทพมีประชากรนับแสนก็ถือว่ามากมายแล้วแต่เมืองเทพเหรินมากลับมีประชากรหลายล้านเสียอย่างนั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ